พบกันเช่นเคยนะคะ วันนี้แม่อ้อยมาจัดเมนูขนมค่ะ ขนมไข่ไต้หวันนะคะ เป็นเมนูทำบุญของแม่อ้อยนะคะ แล้วก็ทำไว้ให้คุณตากินด้วยค่ะ เดี๋ยวมาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นไข่ไก่เบอร์0นะคะ แม่อ้อยใช้ทั้งหมด10 ฟองนะคะ ตัวนี้จะเป็นนมสดจืดนะคะ หรือใครจะใช้นมข้นจืดก็ได้ใช้กะทิก็ได้นะคะ สามารถใช้แทนกันได้ค่ะ เกลือครึ่งช้อนชา น้ำมะนาว1ช้อนโต๊ะกลิ่นวานิลาค่ะ ใครจะใส่ไม่ใส่ก็ได้นะคะ ถ้าไข่สดๆก็ไม่ต้องใส่ค่ะ น้ำตาล 150 กรัมนะคะ นี่จะเป็นแป้งเค้ก 200 กรัมค่ะ ตัวนี้จะเป็นน้ำมันถั่วเหลืองนะคะ 100 กรัมค่ะ ตัวนี้แม่อ้อยนำไปอุ่นเรียบร้อยนะคะ ไม่ต้องตั้งให้เดือดนะคะ เอาแค่อุ่นๆนะคะ ตัวนี้ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นแม่อ้อยขอแยกไข่แดงไข่ขาวก่อนนะคะ อันนี้มือแม่อ้อยล้างสะอาดแล้วนะคะ ถ้าใครมีเครื่องแยกก็ใช้เครื่องแยกได้นะคะ ของแม่อ้อยก็ ใช้มือนี่แหละค่ะ 5 นิ้วสะดวกสุด ห้ามให้ไข่แดงหล่นลงไปนะคะ ไม่อย่างนั้นเวลาที่เราตีเนี่ยเขาจะไม่ขึ้นยอดนะคะ นี่นะคะ แยกเรียบร้อยค่ะ ทีนี้เราก็จะมาร่อนตัวนี้ค่ะ เกลือ แล้วก็ตัวแป้งนะคะ แป้งเค้กนะคะ ร้อย ค่อยๆตะล่อมส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ นำไข่ลงนะคะ ไข่เสร็จแม่อ้อยตามด้วยกลิ่นวานิลานะคะ ใส่ไป2ฝานะคะ แม่อ้อยขอใช้เครื่องทุ่นแรงนะคะ วันนี้ เพราะว่าไปฉีดวัคซีนมารู้สึกว่าเจ็บแขนนะคะ เสร็จนะคะแม่อ้อยเทนมลงไปเลยนะคะ ทีนี้เราจะ นำเครื่องตีอะค่ะ ไปตีไข่ขาวกันต่อนะคะ แต่ว่าที่สำคัญต้องล้างตัวตะกร้อให้สะอาดนะคะ อย่าให้มีไข่แดงติดลงไปนะคะ ไม่งั้นเวลาที่เราตีไข่ขาวเนี่ย ไข่ขาวเขาจะไม่ขึ้นยอดนะคะ เริ่มตัวไข่ขาวนะคะ แม่อ้อยใส่น้ำมะนาวลงไปค่ะ เสร็จนะคะ แม่อ้อยจะค่อยๆใส่น้ำตาลลงไปนะคะ แบ่งให้เป็น3ส่วนนะคะ เราจะตีไปเรื่อยๆนะคะ จนแบบว่าไข่เขาขึ้นยอดนะคะ อันนี้ใช้ speed แรงสุดเลยค่ะ โอเค ทีนี้ลด speed ต่ำสุดนะคะ เพื่อจะไล่ฟองอากาศนะคะ นี้นะคะ ต้องให้ขึ้นยอดแบบนี้นะคะ เวลาที่ตีไข่ขาวนะคะ โอเค เดี๋ยวเราค่อยมาประกอบร่างกันต่อค่ะ ระหว่างนี้แม่อ้อยก็วอร์มเตาไว้รอแล้วนะคะ เราจะแบ่งออกเป็น3ส่วนนะ ค่อยๆตะล่อมให้เข้ากันนะคะ ห้ามคนแรงนะคะ ขั้นตอนนี้ ไม่อย่างนั้นขนมเรามันจะยุบตัวนะคะ เราไปเตรียมถาดกันเลยค่ะทีนี้ ส่วนผสมเราเข้ากันดีแล้วค่ะ นี่ค่ะแม่อ้อยใช้กระดาษ ข้าวมันไก่นะคะ เทลงเลยค่ะ ทีนี้นะคะแม่อ้อยจะใช้ตะเกียบในการไล่ลมนะคะ หรือใครจะใช้ไม้จิ้มฟันก็ได้นะคะ ไล่ฟองอากาศค่ะ เสร็จนะคะ กระแทกนะคะ 5 ครั้งค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะนำเข้าไปอบนะคะ แม่อ้อยนำขนมลงในถาดนะคะ เสร็จแล้วแม่อ้อยจะเติมน้ำลงไปค่ะ อันนี้จะเป็นน้ำร้อนนะคะ เราจะใช้เวลาอบประมาณ 70 นาทีค่ะ โดยประมาณนะคะ เดี๋ยวเรานำเข้าไปอบเลยค่ะ นี่ค่ะ หน้าตาขนมของเรานะคะ นี่นะคะ ขนมนะคะ แม่อ้อยขอ สัก3รอบนะคะ เราก็จะยกใส่ถาดตรงนี้เลยค่ะ พรึมพรึม นี่แม่อ้อยใช้แม่อ้อยไม่มีกระดาษไข แม่อ้อยก็ใช้ตัวกระดาษข้าวมันไก่อะค่ะ ทีนี้นะคะ ไม่ว่าจะตัด นี่นะคะ ดูนะคะ ดูความดึงนะคะ นี่ เราจะให้ดูเนื้อนะคะ นี่ค่ะ ดูนะคะนี่นะคะ สวยงามค่ะ เนื้อไม่ยุบด้วยนะคะ นี่นะคะดูเนื้อเขานะคะ เนี่ย เดี๋ยวไว้ขอชิมนะคะ รสชาติกำลังดีค่ะ ไม่หวาน นี่นะคะ ดูเนื้อเขานะคะ มันมีเทคนิคอยู่ตรงที่ว่าตรงที่เราตีไข่ขาวนะคะ ต้องให้เขาขึ้นยอดเท่านั้นเองค่ะ แล้วก็เวลาที่ เรานำไข่แดงไข่ขาวมาผสมกันเลยค่ะ อย่าคนแรงเท่านั้นเองค่ะ แล้วสูตรนี้แม่อ้อยไม่ได้ใช้ผงฟูด้วยนะคะ เช่นเคยนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนชาว YouTube นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Aroijung by อ้อยอิงเขานะคะ แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ